ทุกคนเนาะวันนี้ขอมาพูดเป็นภาษาไทยเนาะ โดยเฉพาะใครที่อยากฟังก็ฟังใครที่ไม่อยากฟังเลื่อนผ่านด่ามาด่ากลับค่ะ <laughs> ใครดีมาก็ดีกลับเพราะว่าคนเราอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดที่ฉันได้เกิดมาเป็นคนเขมรเธอได้เลิศที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยและเธอดีเสมออะไรเงี้ยเนาะแต่เมนพี่เขาก็ไม่ได้เมนอะไรที่แบบไม่ดีเขาก็แค่แบบมาพูดว่าใช่พี่ก็มีแม่บ้านเป็นคนกัมพูชา ฉะนั้นทุกคนอ่ะไม่สามารถที่จะเฮ้ยแบ่งชั้นเกิดกันได้ว่าเฮ้ยฉันได้เกิดมาเป็นคนไทยฉันดีเลิศเฮ้ยฉันดีฉันสุดยอดฉันที่หนึ่งที่ฉันได้เกิดมาเป็นคนไทยมึงมันชั่วมึงมันไม่ดีมันอยู่ที่ตัวมึงมากกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดที่จะได้เกิดมาเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชา ใช่ค่ะ บางคนเนี่ยกรุณาไปดูในรอบบ้านตัวเองก่อน ไปดูในห้องนอนตัวเองก่อนว่ามีที่นอนดีๆนอนหรือยังมีเงินใช้ครบนะคะมีเงินเก็บครบในตู้เซฟมีทองให้แลกใส่ทุกรุ่นทุกแบบได้หรือยัง มีทุกอย่างให้กินให้นอนให้เที่ยวฉันเที่ยวฉันต้องการเอาเงินจำนวนนี้ฉันไปเที่ยวจำนวนไอ้จำนวนมากฉันต้องเก็บไว้สำรองให้ครอบครัวคนมีหรือยัง ก่อนที่คุณจะมาว่าให้คนอื่นปิดด่านซะอย่าให้เขมรมันขามเกลียดมากเขมรมันไม่ดีเขมรชั่วแล้วมึงดีหรือยังที่มึงมาตำหนิคนอื่นเนี่ยมึงดีหรือยัง มึงดีเลิศแล้วหรอที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยฮะที่มึงมานั่งด่าเขาเจ็ดๆเนี่ยที่บ้านนะมีข้าวสารกินหรือยัง ฮะมีอาหารสำรองเก็บไว้น้ำท่วมกินหรือยังยังไม่ได้กี่วันนะคะยังไม่ได้กี่วันคิดดูดิใครที่จะออกมาร้องไห้ อ่ะนี่ค่ะ ยังไม่กี่วันเลย
ขายให้ใคร ขายให้ใคร
ขายคนกรุงเทพพี่ ขายให้ปากหมาที่มันนั่งได้เจ็ดๆนั่นแหละพี่สงสารเขาไหมล่ะ ขายให้คนพวกปากหมานู่น
เขาบอกหนาวอย่าไปลงหนาวอย่าไปลง บอกไม่ฟังอ่ะ
สงสารเขาบ้างไหม
มีพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนใจดีบ้างครับ
กูน้ำตาจะไหลอ่ะ
ตัวมาอุดหนุนผักผมด้วยนะครับ น้ำตาจะไหล
ถ้าฉันอยู่ไกลเขาฉันจะอุดหนุนแล้วเนี่ย
ขอให้ขายเพราะ ขายให้ใคร ขายให้ใครถามหน่อย
ขายให้พวกปากหมาที่มันตะโกนนั่นแหละพี่ ถามว่าใครเดือดร้อน นี่ยังเพิ่งได้1 วันนะคะ เสียงร้องจากคนไทยมาแล้วอะ แล้วถามว่าดีไหมล่ะ ที่ปะทุกันที่โยแย่งตะแคงรัวกันเนี่ยดีหรือยัง มึงอย่าคิดว่ามึงดีมึงรักประเทศชาติมึงรักแดนกำเนิดมึงรักชาติกำเนิดของมึงอ่ะมึงมาแบกปืนดิมึงมายิงกันดิที่ชายแดนอ่ะ อยากได้แต่มีปากตะโกนในบ้าน หา ข้าวกินช่ำ มึงยังไม่มีปัญญาเลยมึงมีเงินใช้ครบหรือยัง ฮะมีเงินใช้ไม่มีเงินใช้หรือยังอยู่บ้านอ่ะสำรองข้าวสารกินเก็บไว้น้ำท่วมหรือยัง นั่งด่าเขาสารพัด อีเขมร กลับประเทศมึงให้หมด เฮ้ย ถามว่าบางคนเขาไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น แต่ทุกคนมันสู้เพื่อชีวิตเว้ย มึงเกิดมามึงก็สู้เพื่อชีวิต กูก็สู้เพื่อชีวิตเหมือนกัน กูก็สู้เพื่อลูกเพื่อหลานกูเหมือนกัน กูเรียนไม่ได้สูง กูก็ทำงานในฐานะที่กูเรียนไม่ได้สูงอะ มึงเรียนได้สูง มึงก็ทำงานดีหน่อย มีแอร์นอนหน่อย ต่อให้กูเรียนไม่ได้สูง กูก็ทำงานแลกเอากับเงิน มันก็มีทั้งคนชั่วและคนดี อย่าไปแบ่งชั้นเกิดกันแบบนั้น ทำงานก็แลกกับค่าแรง ถึงได้เงินมา แล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว นี่นะคะ เพิ่งได้ 1 วัน เสียงร้องจากคนไทยมาแล้ว ฉันยังไม่ร้องเลยนะคะ ฉันตื่นมาวันนี้เขาหุงข้าวให้กินเลย ฉันมีเงินใช้ เนี่ยค่ะ เป็นเขมร ฉันมีเงิน ฉันยังใช้น้ำหอมดีๆ อยู่ เลิศค่ะ ขวดละเกือบหมื่นอะ นะคะ หอมมาก งานได้ไหม ที่มึงด่ากูเนี่ย มึงมีหรือยัง อันนี้ก็เหมือนที่คนเขาเห็นกันเนาะพี่เนาะ หนูไม่ได้ว่าให้พี่นะ ขอโทษที่หนูยกเมนพี่แล้วหนูมาพูดในพูดจาไม่ไพเราะอะไรเงี้ย แต่หนูอยากให้เขารู้ว่าคนเราอะชาติชั่วดีอยู่ที่ตัว มันไม่อยู่ที่ชาติกำเนิดที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วมึงดีเสมอไปนะคะ มึงดีเสมอไปที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ฮุกกุเลิศนะคะ มันไม่เกี่ยวค่ะ นะคะ เสียงที่เขาจะร้องไห้เนี่ย สงสารเขาไหม สงสารคนที่อยู่ชายแดนที่เขาหาเช้ากินค่ำไหม คุณอย่าคิดว่าคุณรวย ชายแดนที่ติดกับกัมพูชา จนกว่าเขมรอีกนะคะ ขี้วัวขี้ควายเต็มบ้านหมดเลย ผิวพรรณไม่ดีเท่ากับฉันเลย จริง มันดีตรงไหน คนที่ชายแดนดีน้อยกว่าคนอยู่กรุงเทพฯ ที่ไม่เคยทำไร่ทำนา แหกปากตะโกนด่าคนอื่นอยู่นั่นแหละ คนที่เขาหาเช้ากินค่ำ คนที่เขาเป็นมิตรกัน คนที่เขารักกันเนี่ย มันก็มี คุณคิดว่าคุณเป็นคนไทยดีแล้วเหรอ ดูแต่พ่อของลูกฉันแหละ มันชั่วหรือมันดีอะ เขาว้าวุ่นอะ เคยถามลูกบ้างคะไหม ขนาดลูกแท้ๆ ของมันอะ มันไม่เคยถามเลยว่าลูกเป็นยังไงบ้าง ถามแล้วกลัวกูขอเงินมันใช้อะ กูมีเงิน กูเลี้ยงลูกกูได้สบาย เรียนค่าเทอมเป็นแสน สบายมาก
ขาย
นี่ เห็นไหม คนไทยที่จิตใจที่เขาสวยงามอะ น้องหงจ๋า น้องหงเป็นยังไงบ้างลูก น้องหงสบายดีไหม พี่ว่าจะไปช่องจอมอยู่ หนูไม่ได้อยู่ช่องจอมแล้วเหรอลูก เป็นยังไง เป็นห่วงหนูกับลูกจังเลย ถามว่าเขาเป็นน่ะ คนไหน เขาเป็นคนไทย ถามว่าฉันเป็นญาติกับเขาไหม ที่เขามาห่วงฉันเนี่ย ฉันไม่เป็น แต่มันอยู่ที่จิตใจ มึงเข้าใจไหม มันอยู่ที่จิตใจแล้วก็การกระทำของมนุษย์ เหมือนที่ฉันได้ยินเสียงน้องเขาพูดเมื่อกี้นั่นแหละ ขายให้ใคร กูร้องไห้นี่เว้ย ทั้งๆเขาไม่ใช่คนเขมรน่ะ ถามว่ากูไปสมน้ำหน้าเขาไหม กูไม่สมน้ำหน้า เพราะมันอยู่ที่จิตสวยงามของฉัน มันอยู่ที่จิตใจที่สวยงามของฉันที่ฉันได้ยินที่เขาตะโกนแบบนั้นแล้วเฮ้ยทำไมกูอยากร้องไห้วะ มันอยู่ที่จิตสำนึก มันอยู่ที่คนนั้นน่ะ ดีหรือดีมันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้อยู่ที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วมึงดี ไล่มันกลับประเทศให้หมดซะ อย่าให้มันอยู่ กลับประเทศมึงไปแล้วเป็นไง ทุกวันนี้กูก็อยู่บ้านกูแค่กูพูดภาษาไทยอะแล้วผิดด้วยเหรอ แน่จริงก็อย่าพูดภาษาไทยสิ แน่จริงก็อย่าร้องเพลงไทยสิ ปัญญาอ่อนอีควาย เออ คนพิมพ์มันไม่ได้มีแต่คนปัญญาอ่อนอะกูบอกเลย ปัญญาอ่อนชัดๆ แล้วประเทศไทยที่มึงเรียนอังกฤษมาเนี่ย มึงพูดภาษาอังกฤษทำเหี้ยอะไร พูดทำไมอะ ฮะ พูดทำอะไร ทำไมไม่พูดแต่ภาษาไทยไปเลย นั่งเครื่องบินอ่ะ กูเห็นแต่พูดไทยแล้วพูดอังกฤษอ่ะ พูดทำไมอ่ะ เรียนภาษาอังกฤษมาทำไมอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวที่ต้องมาพูดภาษาไทยหรือไม่พูดภาษาไทย ปัญญาอ่อน ไอคนที่แม่นแบบนี้มาเนี่ยคือเป็นคนปัญญาอ่อนทั้งนั้นแหละ ปากดีมึงเน่กูอยู่เฉยๆกูจะไปด่ามึงไหมล่ะ ไม่ด่า ฉันไม่ได้ด่าคุณบ้าเปล่านั่งเฉยๆจะไปด่าคนอื่นอ่ะพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไง พ่อแม่ไม่สั่งสอนอ่ะ ไล่มันออกให้หมดเลย ไล่สิ เขากลับมาอยู่บ้านเขาใครเดือดร้อนอ่ะเขาเป็นนายจ้าง ที่เขาไม่มีงานทำอ่ะ ที่เขาไม่มีแรงงานทำงานให้เขาอ่ะ ไล่ออกให้หมดเลยอย่าให้มันทำงาน เศรษฐกิจใครอ่ะ แน่ คนที่พูดแบบนี้ได้ก็เป็นคนเห็นแก่ตัว ฉันไม่ได้เป็นแรงงานที่ทำในไทย แต่ฉันไม่กล้าพูดว่ะ ฉันอาย เขากลับหมดน่ะ ประเทศคุณก็แย่เหมือนกัน แย่ตรงไหน แย่ที่ด้านเศรษฐกิจอ่ะคุณนะคะ คนที่รวยก็รวยไป คนที่เขาต้องรอแรงงานต่างด้าวมาทำงานเนี่ย ให้มึงไปทำไหม ไม่อยากทำแรงงานต่างด้าววันละ300ไม่อยากทำแต่อยากรวย อยากรู้อยากอยู่สบาย อยากมีเงินเก็บ แต่มึงไม่ทำงาน หาได้300ใช้หมด300ค่อยทำงานต่อ นี่คือคนไทย คนไทยบางคน อยากรวย อยากสวย ไอ้เหี้ยนี่มันมาทำอะไรเมืองไทยอะ ขายตัว ไอ้ห่า คนสวยเลิศหรู ถึงเขาขายตัวได้ ไม่ใช่ว่าจูๆเฉยๆไปขายตัวได้ ดีแล้วที่กูไปประเทศไทยขายตัวได้ เพราะกูสวย ถึงกูขายได้ไง นั่งด่าคนอื่น นั่งว่าให้คนอื่น มันอยู่ที่จิตสำนึก มันไม่ได้อยู่ชาติกำเนิด กูจะบอกเลยนะ คิดใหม่ อย่ามาด่าฉัน ด่ามาฉันด่ากลับ ไม่ใช่พ่อแม่ฉัน คุณดีกับฉัน ฉันก็ดีกับคุณ